สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับกระผมแทงเตนานามคุณเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบาทกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพละดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่าน เราไปดูครับว่าจะเป็นปีปศอะไรจํานวนการผลิตจะ่งเท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตั้งอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสําหรับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเห็นรอยน้ำปีชัดเจนเลยนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับคิวปริเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในกสีทองล้วนๆนะครับสีทองกลายเป็นสีดำแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้ทําการล้างอะไรเลยนะครับ สวยงามเมอกันนะครับแบบนี้ครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้ง่ายนะครับเนี่ยเหรียญแบคมชัดเจแล้วครับสำหรับบรุษลูกพวงท่านครับเนี่ยใกล้ไปเลยครับแต่ยังไม่ได้ทาการล้างครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับท่านขอให้พี่เพื่อนๆท่านอันนั้นด้วยมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองก็มีความสี้อนนิดๆหน่อยๆนะครับท่านรอยบุบด้วยัีก็มีครับแต่น้อยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับไม่ถึงกับเยอะแยะอะไรเลยครับเนี่ย สุดยอดริงขับแบบนี้ครับหายากมากเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าที่จะให้สมบูรณ์แบบนั้นต้องดุนซีเท่านั้นและครับท่านแบบนี้มันคงไม่มีแน่นอนถ้าอยู่ในระบบมูลเวียนนะครับท่านประเทศไทยครับพอ2 5อ0นห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยสี่บหกรอครับประเทศไทยเอาสัญบิวพอ2 5อนอนห้า้อยสี่หกครับท่านนี่ครับสี่หกนะครับสองห้าสี่หรับเห็นชัดเจนนะครับส่วนตรงกลางคือ พระปางก็ได้รุนลาว่าตามลุงไม้น,นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเได้ล่างถุดกดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบินะครับสำหรับปีปศสองพันห้า้อสี่ส้นะครับท่านของกว้างของเหรียญอยู่ที่ยีมมตรน้ำหนักแปกรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหยครับปีสี่หกนี้อยู่ที่ส9บเก้าล้านสองแสนเหื่นสองพันเรียญน,นะครับท่านสี่สิบเก้าล้านสองแสนนสองพันเหรียญน,นะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบาทนะครับ่วนเด่นที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบาทเลยนะครับจุดขายอยู่ที่ไหนเลยครับจุดขายอยู่ที่นี่ครับปีพศนี่ครับคือสี่หกนี่แหละครับตอนนี้กําลังดังมากเลยครับในโชวเชี่ลครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับหลัดปีพศนี้ครับนี่ครับปีสี่หกนี่ครับดังมากเลยครับท่านท่านไปเชื่อก็ลองเขาคนเขาไปหาดูว่าปีสี่หกสี่หกนี่มันเกิดอะไรขึ้นท่านจะหาดูเองน